วันนี้พี่รองข้าตายแล้ว
เพราะพี่ใหญ่เจ้าเหรอ
ข้าต้องไปแล้ว
เจ้าเลือกที่จะหนี
ถ้านี่คือชะตาที่ข้าต้องเผชิญ ทำไมไม่ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำก่อนที่ชะตานั้นจะมาถึง จูชิง เจ้าอาจคิดว่าข้าเป็นคนขี้ขลาด ไม่แน่ข้าอาจไม่กลับมาเลย แต่จะมีความหมายอะไรสำหรับจักรวรรดิสิงหลัวแล้ว ข้าเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งสำหรับอาณาจักรโต้หลัวที่มีประวัติศาสตร์พันปี จักรวรรดิซิงหลัวจะสำคัญตรงไหน
จะหนีอีกแล้วเหรอ ขี้ขลาด กลับมานี่นะ ข้าเกลียดเจ้า